ต้นวินสันนะคะเพื่อนๆต้นนี้ค่ะ ออกดอกพอดีกับวันพระวันวิสาขบูชาเลยค่ะ ถือว่าเป็นแนวความที่นับถือศรัทธาแล้วก็ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ก็ถือว่าถ้าดอกไม้วินสันหรือว่าต้นหงสาวดีนี้ออกดอกก็จะมีโชคมีลาภนะคะ ก็จะต้นคล้ายๆกับหงสาวดีนะคะ แต่ว่าหงสาวดีนี้จะต้นเล็กกว่าค่ะ วินสันจะออกอ่าลายขาวๆนะคะ หงสาวดีจะออกลำต้นเขียวๆนิดนึงค่ะ ต้นสูงมากเลยขนาดนี้ก็เมตรห้าสิบนะคะ ต้นนี้ค่ะ อาอิงปลูกไว้หน้าบ้านพอดีเลยนะคะ ใส่กระถางก็ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่รดน้ำนะคะ แต่เขาจะชอบมูลสัตว์ขี้วัวนะคะ เอามาใส่ แต่อาอิงก็ไม่ค่อยได้เอามาใส่หรอกค่ะ ก็มีแต่รดน้ำอย่างเดียวนะคะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นโชคดีนะคะ มีโชคมีลาภ ถ้าบางคนนี้ก็ปลูกใส่ในกระถางโชว์หน้าบ้านนะคะ ถือว่าเป็นไม้ประดับ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ก็ลองศึกษาดูนะคะ ก็ปลูกไว้เป็นสิริมงคลนะคะ ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ ถ้าดินหรือน้ำอุดมสมบูรณ์นี้ก็ใหญ่สูงมากๆเลยนะคะ เห็นบ้านเพื่อนนะคะ สูงมากๆเลย ประมาณสองเมตรเลยนะคะ แต่ต้นวินสันของหญิงวันนี้ก็สูงเมตรห้าสิบนะคะ ก็ถือว่าอ่ะอุดมสมบูรณ์สวยงามต้นลำต้นสวยงามเหมือนกันนะคะ ก็ได้ตัดออกไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็แตกหน่อแตกยอดออกมาตรง ก็ถือว่าเป็นไม้สิริมงคลนะคะ หญิงก็เลยปลูกไว้ตรงหน้าบ้านพอดีค่ะ หน้าประตูเลยนะคะ ตัดออกไปแล้วค่ะ ก็ ก็แตกยอดข้างๆออกมาอย่างนี้เลยนะคะ แขนงค่ะ ค่ะ ใครอยากมีโชคมีลาภ เผื่อบุญวาสนามีก็ลองเอาไปปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เพื่อนๆตามความเชื่อนะคะ ก็ว่าถ้าอันนี้เป็นหงสาวดีนะคะ หญิงให้เปรียบเทียบนะคะ เขาก็จะมีต้นเล็กนิดนึง แต่ว่าเวลาออกดอกนี่ก็ดอกจะเหมือนกันเลยนะคะ ระหว่างหงสาวดีแล้วก็วินสันนะคะ ดอกของเขาจะลักษณะเหมือนกันค่ะ ใครนะคะ ลองเอาไปปลูกดูนะคะ เผื่อมีโชคมีลาภนะคะ บางคนนี่ก็เห็นตัวดีๆอยู่ใน ในดอก ในช่อ ในใบของวินสันนะคะ ถ้าต้นดอกไม้อะไรก็ช่างที่เป็นไม้สิริมงคล ถ้าออกดอกออกช่อจะถือว่าเป็นมีโชคมีลาภเลยนะคะ ตามความเล่าลือตามความเชื่อนะคะ เพื่อนๆลองดูลองมองดีๆนะคะเผื่อเจอตัวดีอยู่ในนี้นะคะเผื่อเจอเลขเด็ดนะคะ ก็พิจารณาดูดีๆนะคะถ้าใครมีบุญวาสนาในการเสี่ยงโชคนี้นะคะเพื่อนๆจะมองเห็นเลยนะคะเพื่อนบ้านของอาอิงนี้จะคอยมาจับจ้องดอกไม้ของอาอิงประจำเลยค่ะว่าเขาจะเห็นตัวเลขนะคะอาจจะอยู่ที่ช่อบางทีก็นับช่อดอกไม้นะคะบางทีก็อยู่ที่ใบนะคะ เพื่อนๆจับตามองสังเกตดูดีๆนะคะถ้าใครมีดวงในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะอาอิงขอมาใบ้นิดนึงค่ะเผื่อเพื่อนๆมองเห็นตัวดีเลขเด็ดนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภค่ะแต่วันนี้อาอิงคิดว่าอาอิงมีโชคมีลาภนะคะ วินสันต้นนี้ของอาอิงออกดอก วันวิสาขบูชาพอดีเลยค่ะวันพระนะคะหญิงก็ได้มาจุดธูปตรงที่กระถางของต้นวินสันนี่นะคะเพื่อนๆท่านผู้ชม ถ้าใครชมคลิปของอาหญิงคลิปนี้นะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภไปด้วยกันทุกคนนะคะมีแต่ความสุขนะคะโชคดีมีชัยตลอดไปนะคะหญิงขอลาเพื่อนๆไปก่อนจ้าคลิปนี้จ้าสวัสดีค่ะ